ช่วงนี้จะเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้บ่อยหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่เจ้าเกียวเนี่ยได้ใส่เสื้อแมนยูแค่หลังจากนั้นจริงๆนะครับสี่นัดแมนยูชนะรวดหมดเลยครับ พลังของเขานี่มันสุดยอดจริงๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะพาทุกคนมาสั่งของ ซึ่งผมรวบรวมมาให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะ ว่าสำหรับเราที่เป็นคนไทยและรู้สึกว่ามีงบอยู่ในงบที่มันจำกัดมากๆเนี่ยสั่งเว็บไหนดี อันนี้ผมวิเคราะห์ให้แล้วนะครับทุกคน ถ้าเราจะสั่ง ซี ดี หรืออัลบั้มหรือไวนิลนะครับ ช่องทางที่ประหยัดที่สุดแต่อาจจะรอนานนิดนึง ก็ต้องให้เครดิตกับทาง วาย จี Select นะครับผม ถามว่าทำไมต้องเป็น วาย จี Select เพราะว่า วาย จี Select เนี่ยถ้าเทียบกับราคานะ วาย จี Select เนี่ยราคาถูก ถ้าเป็นไวนิลนะครับ ราคาเต็มคือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดแล้วเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวอัลบั้มอื่นๆด้วยนะ แล้วถามว่า เอ้า แล้วเว็บอื่นไม่มีเหรอ Weverse เนี่ย อันนี้ก็มี แต่ว่า Weverse เนี่ยจะเป็นพวก merch ต่างๆ มากกว่า พวกเสื้อผ้า พวก accessory พวกแท่งไฟ จะเป็นของแบบนี้มากกว่าที่วางขายนะครับ และถูกด้วย ถูกนะ ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆนะ แต่นะ ค่าชิปปิ้งโหดสัตว์รัสเซีย แพงมากนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอาอยากก็อยากจะได้ไม่ห่วงหรอกว่าค่าชิปปิ้งจะเท่าไหร่ วิธีการสั่งนะครับ เราเข้ามาในเว็บของเขาเนี่ย เขาจะให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขาก่อนนะครับ คือเราไม่สามารถสั่งซื้อเสื้อผ้าของเขาเนี่ยผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์ได้ เราต้องดาวน์โหลดแอป มันก็จะเนี่ยเราก็สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ใช้งานเหมือนในเว็บทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นค่าเงินดอลลาร์นะฮะ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ดอลลาร์ในตอนนี้นะ ค่าเงินนะครับของดอลลาร์ค่าเงินค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร จะเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย แต่ว่าในเนี้ยเขาไม่ได้มีให้เราเลือกแค่ดอลลาร์นะ มันมีค่าสกุลเงินของวอนแล้วก็ของเยนด้วย ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยทั้งหมด สาม สกุลเงินเนี่ยวอนจะให้ค่าเงินที่ถูกกว่านะครับ ก็คืออยู่ที่อ่ะ สี่หมื่น วอนนะครับ อันนี้เสื้อหนึ่งตัว ซึ่ง สี่หมื่น วอนเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ถ้าเทียบกับ สาม สกุลเงินเนี้ยวอนจะถูกกว่านะครับ รองลงมาก็เป็นเยน แล้วก็สุดท้ายก็คือดอลลาร์นะครับ แล้วมันก็จะมีค่าชิปปิ้งอีก ซึ่งผมอยากจะบอกว่าค่าชิปปิ้งนะ มันก็ ก็ <laughs> ก็โคตรแพง ซึ่งถ้าเราสั่งแค่ตัวเดียวออกมันไม่คุ้มกับค่าชิปปิ้ง ทุกคนนึกภาพใช่ปะอาจจะต้องแบบว่ารวมๆกันกับเพื่อนหลายๆคนนะฮะ แล้วก็มาหารค่าชิปปิ้ง อันนี้อาจจะประหยัดมากกว่า แล้วทีนี้พอมันรวมออกมาแล้วค่าชิปปิ้งอ่ะเบ็ดเสร็จนะครับของวอนก็ถูกกว่าเช่นกัน แต่ค่าชิปปิ้งก็จะใกล้เคียงมากๆกับเสื้อหนึ่งตัว ตอนแรกผมสั่งไปสองตัวนะครับ ทีนี้มันบวกค่าชิปปิ้งเข้าไปด้วย เนี่ยสองตัว แปดหมื่น วอน สั่งสองตัวค่าชิปปิ้ง หกหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง วอนนะครับ รวมทั้งหมดกับค่าเสื้อแล้วเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง วอนนะครับ เนี่ย สามพันแปดร้อย เกือบเกือบ สี่พัน นี่แค่เสื้อ สอง ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆ เสื้อตัวละพันกว่าบาท แต่ค่าชิปปิ้งเอาเรื่องมาก ซึ่งค่าเงินตอนนี้มันมันสวิงมากนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกนะ ถ้าทุกคนอยากที่จะสั่งอยู่นะ เลือกวอนดีกว่านะครับ ค่าชิปปิ้งกับรวมค่าเสื้อแล้วก็ถูกกว่าประหยัดกว่านะครับ ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าเขาส่งตรงจากเกาหลี มันชิปปิ้งจากเกาหลีอ่ะมันก็จะราคาก็จะ up ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะมันต้องข้ามเรือข้ามนู่นนี่นั่น นี่ยังไม่รวม tax ที่เราต้องจ่ายค่าสำแดงกรณีที่เข้ามาติดกงสุลอีกนะ เราก็ต้องไปจ่ายตรงนั้นเพิ่มอีกเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านั้น ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ก็สั่งที่เว็บนี้นะครับ ปลอดภัยนะ หรือถ้าสมมติว่าจะไม่เอาจากเว็บนี้นะครับ ผมแนะนำอีกช่องทางหนึ่งก็คือจากที่นี่ครับ ไลน์ สั่งจาก ไลน์ ก็ได้ อันนี้เป็นของสยามวัน เขาจะมีแนะนำตลอดแหละนะฮะ แล้วก็สั่งเสื้อผ่านตรงนี้ได้ ค่าเสื้อ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ราคาก็อัพขึ้นมานิด แต่มันเป็นหน่อยเดียว เราไม่ต้องเสียค่าสำแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จ่ายได้ แล้วก็ค่าจัดส่งก็ถูกด้วย แล้วก็มีแท่งไฟด้วย แท่งไฟก็สามารถสั่งได้นะ อันนี้แท่งไฟเป็นแท่งไฟแบบ pre-order มาเหมือนกันนะครับ แล้วเป็นแท่งไฟเวอร์ชันสองนะฮะ ที่สามารถเชื่อมกับเพลงของ BLACKPINK ได้ เวลาเราเปิดแท่งไฟแล้วก็เปิดเพลงไปด้วย แท่งไฟจะกระพริบตามจังหวะดนตรี แล้วก็เปลี่ยนสีไปตามจังหวะดนตรี สวยมาก สวยมาก ซึ่งในไลน์ในร้านนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกับของ วาย จี ก็คือเขาจะเป็นราคาเต็มเลย อย่างไวนิลเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วาย จี ยังลดราคาอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ของบางอย่างใน วาย จี Select ก็ยังไม่มีนะครับ อาจจะแบบอาจจะมีแต่มาช้าหน่อยนะครับ สั่งตรงนี้ก็จะมีเลยนะครับ อย่างเช่นพวกเสื้อพวก accessory ต่างๆเนี่ย วาย จี Select ไม่มี วาย จี Select มีแค่นี้เอง มีแค่นี้ แล้วก็เมื่อก่อนถามว่าภานุวัฒน์ทำไมแนะนำให้ไปสั่ง K-Town for You นะครับ K-Town for You ได้ของไวมาก ไวยี่ หลังจากที่เขา pre-order เสร็จแล้วนะครับ แล้วเขาเริ่มจัดส่งไม่เกิน สอง อาทิตย์ ของมาถึงแล้วหน้าบ้านเลย ซึ่งของ K-Town for You ค่าชิปปิ้งก็โหดสัตว์เหมือนกัน ของถูกกว่าก็จริงนะ อย่างไอตัวเนี้ยครับ ไวนิลเนี่ย สี่สิบแปด ดอล สี่สิบแปด ดอลลาร์เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เอ้ย อ่าใช่ ตอนนี้ค่าเงิน up ขึ้นมา เมื่อก่อนจะอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ สามสิบ บาท ตอนนี้ค่าเงินมันขึ้นไป สามสิบหก บาทแล้วอะเงินเฟ้ออะทุกคน เออ ซึ่งพานุไม่แนะนำนะครับสำหรับคนไทยที่อยากจะ save งบหน่อย ถ้าอยากที่จะประหยัดแล้วก็รอได้หน่อย ก็ใช้บริการที่เขามาเปิดสาขาที่ไทยดีกว่า เออ เพราะค่าชิปปิ้งโหดมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่พอรวมค่าชิปปิ้งแล้วอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหกสอง ดอลลาร์ เชี่ย นี่แค่สั่งไวนิลนะทุกคน รวมค่าชิปปิ้งแล้วอยู่ที่ สามพัน บาท เอาส่วนต่างตรงนี้ไปซื้ออย่างอื่น คุ้มกว่านะ เพราะนั้น K-Town for You ต้องขอลาก่อนนะครับ <laughs> ขอลาก่อนจริงๆ อ่ะ ก็เลือกนะครับ ของบางอย่างนะครับใน Weverse ก็จะมีนะครับ ของบางอย่างใน ไลน์ Shopping เนี่ยก็ไม่มี ถ้าของมันไม่มีแล้วเราอยากได้มันก็ต้องใช้เงินทุ่มในการซื้อในการได้มันมานิดนึงนะครับ เป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ และแล้วใน Weverse เนี่ยมี hoodie ของที่เป็นลายตรงนี้ด้วย โคตรสวยเลย ดูดิ มินิมอลสัสๆแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ยอดเยี่ยมไปเลย <laughs> นี่มีหมวกลิซ่าด้วยใน Weverse นะครับ แต่ว่าใน Line Shopping ไม่มีนะครับ โอเค สรุปรวมทั้งหมดแล้ว ถ้าจะสั่งเฉพาะอัลบั้มนะ มาสั่งที่ วาย จี Select แต่ถ้าอยากจะได้เสื้อเพิ่มเติมก็มาสั่งที่ Line Shopping ได้ มันอาจจะมีเว็บอื่นอีกเยอะแยะมากมายแหละ ซึ่งก็แล้วแต่ทุกท่านจะไปพิจารณานะครับไอ้พวกเนี้ยผมก็แนะนำผ่านที่มันขึ้นขึ้นจากเพจ BLACKPINK เป็นคนแนะนำมานะครับ แล้วก็ใน ไลน์ ที่มันดูปลอดภัยนะครับ ที่อื่นผมไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ เพราะนั้นขอไม่พูดถึง อันนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายผม ผมก็แนะนำแบบที่ปลอดภัยสำหรับผมเองที่ผมจะสั่งนะ มาทีนี้นะครับ อยากจะบอกว่าหลายๆคนที่ยังไม่ได้เริ่ม pre อัลบั้มนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เริ่ม pre สินค้าของ BLACKPINK นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ สิบห้า เราสามารถ pre อัลบั้มได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชวนทุกคนโฟกัสก็คือ เวลาจะสั่งของนะ ให้มาดูดีๆนะว่าเขาเริ่มจัดส่งเมื่อไหร่ เขาจะเขียนไว้ตัวใหญ่ๆมากๆ ว่าบางสินค้าเนี่ยจะส่งปลายเดือนตุลา แต่บางสินค้าเนี่ยจะส่งต้นปีหน้า อย่างไวนิลเนี่ยจะส่งนู่นกุมภาเพราะนั้นถ้าออเดอร์ไหนระยะเวลาในการจัดส่งมันไม่เหมือนกัน หรือไม่ใช่เวลาเดียวกันอ่ะให้แยกออเดอร์นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดใครจะสั่งทุกอย่างในนี้ให้เว้นไอ้ตัวนี้ไปก่อนแยกออเดอร์ไว้นะครับ แล้วสั่งไอ้สามตัวนี้พร้อมกัน ไอ้ตัว Digipack เนี่ยมันส่งปลายตุลาโอเคไหนมาดูตัวอัลบั้มสิคิดอัลบั้มส่งปลายตุลาโอเคเหมือนกัน แล้วมาดูตัวนี้บ้างตัวอัลบั้มปกติเนี่ยอัลบั้มส่งเมื่อไหร่ปลายตุลาเหมือนกันแปลว่าสามอย่างเนี้ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันมาพร้อมกันได้ สั่งไปในออเดอร์เดียวกันได้ แต่ถ้าเกิดคุณดันเอาออเดอร์หนึ่ง สอง สาม แล้วดันพ่วงสี่ไวนิลเข้าไปด้วยเนี่ย ของคุณจะไม่ได้มาตุลานะ ของคุณจะข้ามไปนู่นเลย กุมภาเหมือนผมปีที่แล้ว แล้วไม่ได้กุมภาด้วย กุมภายังไม่ได้นะ ได้มีนา เอ๊ะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะปลายมีนาเกือบเมษาถึงจะได้ของนะครับเขาเริ่มส่งกุมภาก็จริงนะครับเขาเริ่มจัดส่งแล้วเนี่ยพอมันมาถึงไทยเนี่ยทางร้านค้าเขาก็ต้องมีการแยกของแพ็คของนู่นนี่นั่นถูกปะแบ่งให้กับออเดอร์นั้นออเดอร์นี้เขาก็มีระยะเวลาในการเตรียมของของเขาเนี่ยเป็นอาทิตย์หรือบางทีเป็นเดือนก็ได้เพราะเอาออเดอร์มันมาเยอะมากถูกปะคนก็สั่งจากทั่วประเทศอะระยะเวลามันก็จะไม่ใช่กุมภามันก็อาจจะข้ามไปมีนาหรือบางทีมันเยอะมากๆอาจจะข้ามไปเมษาก็ได้แล้วแต่ระยะเวลาการจัดการของร้านร้านนั้นด้วยนะเพราะนั้นมีสตินะคะในการจะสั่งของนะคะตัวที่ผมอยากได้นะครับตัวนี้ผมขอข้ามนะผมไม่ได้อยากได้สักเท่าไหร่สำหรับออเดอร์แรกนะครับจะเป็นตัวนี้ก่อน Digipack ไอตัวเนี้ยมาแนวแบบว่าจะให้เราสุ่มอีกแล้วนะ วาย จี ชอบเล่นกับความรู้สึกของคนเราก็เลือกไปเลยผมสั่งลิซ่าหนึ่งอันแล้วถามว่าอ่ะใน Digipack มันมีอะไรบ้างอ่ะก็มีนี่แหละ Exclusive Photocard อ่ะหนึ่งอันแล้วก็ปกเนี่ยต่อให้เราเลือกบุคคลไปแล้วเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วรูปจะได้เป็นรูปไหนหน้าตาเป็นยังไงก็มาลุ้นกันเอาซึ่งใน Digipack ตัวเนี้ยมันก็ประกอบไปด้วยอ่ะ Digipack นะแล้วก็ ซี ดี แล้วก็ Booklet ยี่สิบ หน้านะครับแล้วก็ Random Selfie Photocard จากสองรูปเลือกมาหนึ่งนะครับแล้วก็ Lyric แล้วก็โปสเตอร์นะครับโปสเตอร์หนึ่ง อี เอ โอ้ Digipack ก็ใหญ่อยู่นะก็ประมาณนี้น่ารักน่ารักนะก็เป็นอัลบั้มแหละแต่เป็นมินิลงมาหน่อยโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์ไม่ได้ใหญ่นะสองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรคูณสามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็สามสิบเซนสามสิบหกเซนคูณยี่สิบสี่เซนก็ประมาณนี้เอง ประมาณนี้ กระดาษ เอ สี่ ประมาณไม่ได้สั่งของทุกคนนะครับไม่มีตังค์ครับ <laughs> มีตังค์นะครับโอเคแล้วต่อมานะครับก็อัลบั้มซึ่งอัลบั้มเนี่ย BLACKPINK นะมันก็มีสามชุดให้เราเลือกนะครับจะเป็นนี่เปล่าปกชมพูหรือว่าปกดำหรือว่าปกสีเงินซึ่งสองอันเนี้ยก็ดูจะเป็นแบบทรงที่แบบแปลกตาดีนะครับแต่ BLACKPINK ผมก็เลือกเป็นสี BLACKPINK ธรรมดานะครับเป็น pink เอาไม่รวมกระบอกกันเพราะกระบอกเรามีอยู่พับมาไม่เป็นไร แต่ขอไม่พับน่าเกลียดแล้วกันนะปรากฏว่าพับน่าเกลียดมาก็จะบอกว่าอ้าวก็มึงไม่สั่งกระบอกเองช่วยไม่ได้ <laughs> หรือวะเขาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวมาหาว่าพานุพูดใส่ร้ายป้ายสีก็เดี๋ยวมาดูหน้างานกันอ่ะผมสั่งแบบไม่รวมกระบอกนะเฮ้ยนี่ไงอ่านดีๆนะเวลาเขาใส่ดอกจันแดงๆมาเนี่ยอ่านดีๆนะทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าโปรดทราบว่าตำหนิของบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มสินค้าและของแถมที่มีตำหนิหรือไม่ครบตามจำนวนนั้นไม่เป็นเหตุในการเปลี่ยนแปลงหรือคืนสินค้าได้ รอบที่แล้วผมก็ได้ตำหนิมาสั่งไวนิลมาตำหนิเป็นพลาสติกที่ขาด คืนไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ก็ทำใจหวังว่าจะทำให้มันน่ารักขึ้นหน่อยนะครับคนจะได้อยากได้นะแบบทนุถนอมหน่อยเขาก็บอกมาแล้วก็ต้องก็ต้องรับให้ได้ นะครับซึ่งมันไม่ได้ เอ๊ะนี่อัลบั้มก็จะสวยๆประมาณนี้มีซีดีมี photobook นะแปดสิบหน้าใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็มี lyric นะครับแล้วก็ random postcard นะครับหนึ่งในสี่เนี่ยจะได้มาหนึ่งชิ้นนะอ๋ออันนี้เป็นขนาดใหญ่นะ random postcard ขนาดใหญ่แล้วก็ random postcard ขนาดแบบปกตินะครับหนึ่งในสี่ก็จะได้มาหนึ่งชิ้นแล้วก็ random นะครับ instant film นะครับตัวฟิล์มเนี่ยได้มาสองนะครับจากแปดแล้วก็ random selfie photocard นะครับตรงนี้ได้มาหนึ่งได้ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้ตัวนี้ได้มาหนึ่งนะครับแล้วก็โปสเตอร์อันนี้ใหญ่ชิบหายใหญ่มากเอ๊ะใหญ่เปล่าวะสามร้อยเออก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันกับที่ให้ดูไปก่อนนะก็ไม่ใหญ่มากแต่ตัวไวนิลใหญ่ชิบหายผมจะบอกประมาณนี้รวมทั้งสิ้นสองออเดอร์ของ Panuwat หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอ่ะมีค่าจัดส่งเก้าสิบเจ็ด บาทโอเคแล้วก็ตรวจสอบการสั่งซื้อให้ดีนะทุกคนที่อยู่ถูกต้องไหมเบอร์โทรถูกต้องไหมตรวจสอบให้ดีให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ค่อยยืนยันนะเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับรอเขาจะส่งมาหลังจากที่ได้ของแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนตั้งใจทำงานเก็บเงินนะครับแล้วก็ซื้อของน้องๆนะครับอุดหนุนน้องๆนะครับแม้เขาจะรวยกว่าเรามากก็ตาม นะ <laughs> ยังเหลืออีกนะบัตรคอนเสิร์ตในช่วงปลายปีเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการวางขายบัตรแล้วเพราะนั้นเก็บตังค์นะครับโซน วี ไอ พี ก็คือ เจ็ดพัน up นะครับเก็บตังค์ให้ได้นะครับแล้วก็ต่อสู้ผมจะสู้เพื่อให้ได้โซน วี ไอ พี อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาดูกันว่าวันนั้นตอนช่วงที่เขาประกาศขายโซน วี ไอ พี เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสู้ฟัดไปด้วยกันนะมาดูกันว่าผมจะได้โซน วี ไอ พี หรือเปล่านัดต่อไปของเรานะครับนั่นก็คือวันที่สิบหกนะวันที่สิบหกกันยายนเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีการปล่อยเพลงอีกเพลงหนึ่งออกมานะครับเพราะนั้นเรา เหล่า BLINK เนี่ยอย่าลืมมาตั้งตารอไปด้วยกัน ส่วนตัวของผมเนี่ยจะไม่ได้ลง reaction นะครับภายในวันนั้นนะครับผมจะลงอีกวันหนึ่งหลังจากผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนเนี่ยดูสลับกันไปสลับกันมานะ reaction มันสำหรับผมมันควรจะลงที่หลังหลังจากที่เจ้าของเพลงเขาปล่อยไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะได้แบบไม่ดึงกันไปกันมา ส่วนตัวผมมีความรู้สึกแบบนั้น เพราะตัวผมเองก็นั่งฟังเพลงน้องนั่งปั่นวิวให้น้องแหละถึงแม้น้องจะไม่ต้องการแต่เราก็นั่งฟังนั่งปั่นอยู่ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ BLACKPINK นะฮะเขาจะมีการปล่อยปกอัลบั้มรูปโปรโมทต่างๆ แล้วก็ ดีเดย์ ต่างๆ เดี๋ยวจะมี แล้วก็รวมถึง teaser เพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยในวันที่ สิบหก นี้ด้วย เดี๋ยวจะมีปล่อยมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ เก็บตังค์แล้วมาสนับสนุนให้เขารวยไปยิ่งขึ้น ด้วยกันครับ สวัสดีครับ